สวัสดีครับพบกับผมเฮียติ๊กทีเด็ดติดสนามกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนบ้างติดตามรับชมกันได้เลยครับก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดทีเด็ดติดสนามในทุกๆวันนะครับ วันนี้เฮียมีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้สมัครสมาชิกใหม่นะครับบอกว่ามาจากช่อง YouTube ทีเด็ดติดสนามรับโบนัสเพิ่มทันที 20% ครับ เว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นมั่นคงปลอดภัย 100% บอลหวยมวยสล็อตคาสิโนสดมีให้ครบที่เดียวจบครบวงจรครับ @mm88over เท่านั้นนะครับ เฮียจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปครับ ทีเด็ดติดสนามตัวเดียวคันเน้นวันนี้ ศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันเป็นการพบกันระหว่างไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตพบกับโวล์ฟสบวร์กครับ เรามาดูสถิติ 5 นัดเหย้าหลังสุดของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตกันนะครับ ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต ชนะไป 4 เสมอไป 1 ครับ นัดล่าสุด บุกไปชนะเสือเหลืองดอร์ทมุนด์2-1 ครับ ในส่วนของทีมเยือนครับ โวล์ฟสบวร์ก 5 นัดเยือนหลังสุดครับ ชนะไป 3 เสมอไป 2 ครับ ส่วนนัดล่าสุดที่เตะนะครับโวล์ฟสบวร์กเปิดบ้านชนะโคโรน1-0 ครับทั้งคู่นะครับ 3 นัด ล่าสุดที่พบกันนะครับเป็นฝ่ายของโวล์ฟสบวร์กครับเก็บชัยไปได้ทั้ง 2 นัดครับส่วนไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเก็บชัยไปได้เพียง 1 นัดครับกระแสบอลคู่นี้อยู่ที่ แฟรงก์เฟิร์ต 47% ต่อโวล์ฟสบวร์ก 53% ครับเรทราคาเปิดมาที่ราคาเสมอครับไหลขึ้นมาต่อปปครับ ส่วนสกอร์สูงอยู่ที่2 ครึ่งควบ3ครับสภาพความพร้อมโดยรวมนะครับเป็นฝ่ายของเจ้าบ้านครับที่มีความพร้อมมากกว่าครับ และนัดล่าสุดก็ไม่ใช่เกมที่ง่ายเลยครับที่บุกไปชนะเสือเหลืองดอร์ทมุนด์ได้ คาถิ่นนะครับ คาดว่านัดนี้โวล์ฟสบวร์กไม่น่าจะบุกมาชนะเก็บ3แต้มไปได้ง่ายๆครับ เรามาวิเคราะห์กันที่เรทราคาและกระแสบอลนะครับกระแสบอลจะเทไปทางโวล์ฟสบวร์กนิดหนึ่งนะครับแต่กลับเป็นทางเจ้าบ้านนะครับที่ราคาไหลขึ้นครับเพราะฉะนั้นคิดว่านัดนี้นะครับแฟรงก์เฟิร์ตไม่น่าจะแพ้แน่นอนครับขอเลือกเชียร์แฟรงก์เฟิร์ตครับคู่นี้ขอวางไปที่ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตต่อปปครับสกอร์ที่คาดไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตชนะโวล์ฟสบวร์ก2-1ครับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้อย่าลืมไปสมัครกันนะครับสมัครสมาชิกใหม่บอกว่ามาจากช่อง YouTube ทีเด็ดติดสนามนะครับ รับโบนัสเพิ่มทันที 20% ครับที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะครับ @mm88over อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดทีเด็ดติดสนามนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ